สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสยามครับผม นะครับ วันนี้เราจะมา บุกถึงอาชีพเก่าของโอมวงกลมนะครับ ว่าแต่ก่อนก่อนที่จะมาเล่นกีตาร์เขาทำอะไรกัน มาดูเลยครับผม
ไปไหนครับไปไหนไปไหนครับ
หนับรถครับหนับรถ
ไปไหนบอสครับได้ครับ
เหนื่อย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 
เจ็ดเนื้อเจ็ดหน้าดีดี ครับ
โอ้ตึ้งเลยครับตึ้งเลยครับ
นี่คืออาชีพเก่าครับผม นี่ถือ
เจริบครับ
จ่ายจริงครับผมจ่ายจริงครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน เอออ้างอ้างกับขาทิศเลย
เอาไปไหนครับไปไหนไปไหนครับไปไหนครับ
แพ้ก็ยังไม่เห็นเตอ
โอเคครับผมงั้นเราลากันไปก่อนครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะมากินข้าวต้องมาที่ร้านสยามครับผม นี่เรามากับผมนะครับ น้อง อ่าน้อง
ถ้าว่า
น้อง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  น้องเฟิร์นนะครับผมน้องเฟิร์นเป็นร้าน
ถ้าไม่มีรถโทรได้นะครับ
น้องเฟิร์นนะครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีรถไปรับนะครับ
น้องเฟิร์นอ่ะเป็นคนพาเรามากินข้าววันนี้ครับผม ก็ขอบคุณมากแล้วก็ร้านสวยงามมากตกแต่งสวยงามและนี่ก็เป็นที่ อ่า เป็นที่เอ่อ เอ่อไว้ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซกันนะครับผม บรรยากาศก็น่านั่งมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะนานไปบ๊ายบายครับ